เกิดแสงสว่างเนื่องด้วยการแสดงธรรมจักร ภิกขุทั้งหลายเมื่อใดตถาคตประกาศอนุตตรธรรมจักร เมื่อนั้นในโลกนี้และเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ย่อมเกิดแสงสว่างอันยิ่งหาประมาณมิได้ ยิ่งกว่าเทวานุภาพของเทวดา ในโลกันตริกะนรกอันเปิดโล่งเป็นนิจแต่มืดมิด จนหาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณมิได้ อันแสงแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่มีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ส่องไปไม่ถึงณที่นั้นแสงสว่างอันยิ่งจนประมาณมิได้ ยิ่งกว่าเทวานุภาพย่อมบังเกิดขึ้น สัตว์ที่เกิดอยู่ณที่นั้นจะรู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้น ร้องขึ้นว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ได้ยินว่าสัตว์อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้นอกจากเราก็มีอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี่เป็นอัศจรรย์ครั้งที่สี่ที่ยังไม่เคยมีได้บังเกิดขึ้นเพราะการบังเกิดแห่งตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ